ฝนตกพี่น้องบานนี้นะ หลังจากเขาขึ้นมาแต่ใส่บาทมาพ้นตกบาทนี่
เฮ็ดเขาให้
ปูสาดก่อนแม่อยู่นอกพู แล้วก็จะมาเฮ็ดอัน
ชนะชนะบอ
ห่อเข่าพี่น้องมาเฮ็ดห่อเข่าบาดนี้
อยู่แล้วมันตัด
ปา
เลือดแล้ว
ด
น้ำเลือด
โอ้
แล้วไม่มาปอกลูกไม่ไม่แม่ปอกใส่นี่
ฝนตกฝนตกเขื่อนน้องลงฝนตก น้องตะวันหนังก่อนเพื่อนเลย เอาไปเอาทองยางหู ทำทองยางหูให้ป้าเนี่ยไหม โอ้ <laughs> สบายดีจ้ะพี่น้อง คุณเจ้าอย่ามาวนแม่นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ฝนตกพี่น้องจ้าแห้งกับแห้งแต่แท้ มา โอ้พี่เจ้าโอ้พี่ต้องการจะมาป่า แล้วนั่งอยู่ตรงลม พอบางมาแล้วมาค้ามมาให้บ่
ได้งานนะครับ
เอาบักนาวเป็นหมากรถให้ เก็บบักนาวจะสิบหน่วยนี่ มันสิมาเลี้ยงจากสิบกองพี่น้อง เอาทงยางมาลูก สองสี่ บ่ได้ดอกน้อยโพดทงยางหูมาก่อนให้เป็นทงยางไว้เลย เอาทงยางหูมาให้ป้าในลูกตัวเศร้าไผ่ไปห้านหมู่บ้านนี่นะ ขายเฮ็ดเห็นได้แม่ยังหลายอยู่
นี่นะ เอ้า อ๋ออยู่ลูกคน
บ่เบิดยังหลายอยู่เห็นนั่นขาย
นี่นะ ใส่เบิร์ด
โอ้ทุกอย่างไง
บ่บ่แม่นทงใหญ่
ได้ทุกอย่างพ่อแม่นั่นน่ะ
เอามา
ว่ามันจะได้ลายเนาะ
บ้า
ก็เต็มรถมันบอก
ใหญ่โพด
เอา
จะได้หรือว่าทุกอย่างใหญ่ราคาก็สูง
บ้าทงยางเพิ่นใหญ่ของของใส่ผัดน้อยดิ
ไอ้เนี่ย
อะไรอันนี้เขาก็จังว่าลายอยู่ห้ามไปกลับมาให้ป้าอีกแน่มากันนี่นะ
มากนะ
มาอันนี้แหละ โอ้โหก็ใช่
เอามาในบ้านทุบมาแล้ว
ยังไงนะ
เนี่ย
มากนะมึงเหรอ
บ่มี เอาเอาซิปทงลูก
ต่อไป
เดี๋ยวสีใส่ถุงยางเลย
อืม
เนาะ
บอกคนใส่เนี่ยเนาะ
เออกระปอกคักแน่แล้วก็จะปอกคักแน่เลย เอามา แต่งยากมาก
มันได้จะฮอดสิบกระโตกเนาะ
เออบ่หอดดอกก็ใส่อันนี้เอาใส่ถุงยางเลยใส่ถุงยางแล้วเลย เอาบอกได้ว่าป่าลุง แต่งบ่ทำไมไม่ใส่
ในบ้านที่ใส่เงิน
เอามากอกจ้า
น่ะห่อจังได้น่ะ ลูกเนี่ยปวดขาปวดแขน
แต่ว่า แหวะออกก็สิเฮ็ดเท่านี้
ใส่สิบพันสิบพันเด้อเอาสิไปกิน
บาทเดียวนี่แล้ว
สิพันเขาอีก
ใส่ได้บาทนึงใส่ไปพันเอา
เจ้า เจ้าน่ะบ่ทันเขาดอก เอาใบพันใส่น้ำมีใบพันก็ใส่ใบพันน้ำ
ใส่ได้บาทนึงนะ
ใบพันก็เป็นกับใบลา
ให้ไปพันสองพัน
ที่ได้ใส่เงิน
รู้จักก็ใส่ปั้นกัน
มันบ่มีซ้ำละติ
ฮะ
ปันกันใส่ไผใส่ตัวได้ก็ใส่ไผมีกระจกออกมาให้ไว้
เออ
ใส่พันเอง
ผู้เดียวใส่กับผู้ใดได้ได้
เออ
บาทหนึ่งแล้ว
บุญ
ผู้เดียวก็บ่มีเงินใส่ก็มาซอยกันใส่
ไอ้สองพันเลยดิ
ก็แล้วแต่ผู้มานใบสองพันก็ใส่ไป
บาท
ใบยังก็ได้เบิด
ใส่มันหนี
เออ ใส่ได้ไหมนะ
อันนี้ตัดออกเอ
เอ้ยจะเป็นคนนะโตเป็นฮุบคนฮุบใส่
อ
เอาฮุบใส่เอ้ยจะใส่แต่งเทื่อละ
มีธงมันอยู่
แต่งเทื่อละสิบเทื่อละสิบ
ว่า ต้นต้นมันก็ใส่กระดาษใส่มัน
ไม่พ่อแม่เขาก็บ่ได้เนาะ
กระดาษอันเดียว
บ่ได้ว่าใส่เงินไปให้พ่อแม่ อืมแซ่บ อืม โอเคบ่
มาแม่ใส่ร้อยมันคิดแต่เช้า
ยกไล่นก
มาลำไยน่ะ
นี่โอ้
แน่ ทุกคนเป็นคนว่าบ่
เอาหมักลำไยมา
ไป
เอาหมักลำไยมา
เบิดบ่วะ
ไปเป็นคนว่าคนนั้นจกมาใส่
เงินกลับเงินแม่ว่านั่นน่ะ
เงินกับเงินนี่ไม่ใช่
ให้เอาไปสัก
บ้าบ่
ฮะ
ให้ไปเอาเงินก่อน
ให้ไปหลักเงินเฮาเลย
พาอยู่น้ำตะโกตะโกมันหลัก
ไปอยู่ตลอดเวลาก็จะให้หมู่รัก
ให้บักตะวันมันหลักไปซื้อเจ็ดแทนผู้เสื้อหลักไป
เนาะตะวัน
กูว่าจะใส่ตะวัน
ซื้อขนม
ใส่บาทกับหมู่เอาหาย
มาให้สองสามอันน่ะ
เงินติดกูสองสามร้อยยังเบิดบ่เห็นเลยแต่มันหายไปใส่
เงินติด กูกินกินอย่างเดียวนางจังมีอย่างกินอย่างเดียว
ได้จักห่อเลย เอาใส่ใส่แม่เอาใส่นั่นน่ะ
นี่แหละ
ได้จักห่อเลย
พี่พี่
ฮะ
แต่ท่านได้พ่อห่อเลย
เอา
ได้ว่าเลยมันจะยังสามห่อเลย
แต่แล้ว ตามไป
ได้
อ้าว
ไป
ลงทุนไป
อ้าวให้ได้ขึ้นร้อยล้านพันล้าน
อะไรก็ หกพันบาทอันนี้ขึ้นมาเป็นตื้อตื้อ
เขาบอกแพ้กับผมมา
แซ่บ สองสี่หาทำไมมันแล่จังเลยน้องไผ่
ห้องบอมิดขาวเหอะ
นอนก็มี
มากล้วยกับอันนี้มันเลยเขากันที่ยังฮะ
เดี๋ยวเก็บเงินวัน
เทพไพ่มึงจ้องเด้อ
เมื่อน่ะได้เสาไผ่ได้หาบาทอะไร
ก็มี
แต่เตรียมแล้วลงไปเก็บเจ้าน่ะเบิดทุกคนน่ะ
ได้ได้โลดค่ะ
เออ แม่นี่สิเฮ็ดคลิป
ไปหาเงิน
อาย
ให้
ข้าใจไป
คน
ได้นะเขาเก็บโอเค
หาเงินลงไป
ว้าวไป
ย่างมาได้ต้องได้ละสิบพัน
ว้าวเออถ่ายคลิป
ว้า
เอาเก็บใส่ได้ไหมหนู
เก็บ
เออเก็บน้ำกระท่ายน้ำแล้วเนาะ
เออถ่ายคลิปไปนั่ง
บ่ได้
เก็บดินสร้างอันนี้แล้วญาตินิดหน่อยน้ำเนาะ
เนี่ยเล็กๆน้อยๆโอ้ย
ให้เจ้าไผ่ไปหาเงินพี่น้อง
เอาอะไรพญาเด็กน้อยโยเขาก็ว่าแหละ
มันบอกปังปังโอ้บอก
ให้เจ้าไผ่ไปหาเงินไปหาไทย
ถึงไม่แพ้พ่อ
ถ่ายคลิป
ไปสิเก็บก่อน
หยุดชู
นับตั้งแต่นักร้องไปเก็บโลด
กูเป็นผู้ใหญ่ดิ เอาหนักร้องกันยากเขาอยู่เอาลงสองแล้วก็
ที่เป็นนะของจะนี่นะมันบอกแม่นั่นมันขับ
ก็บอกเอาเคียงมา
สามแล้วบ่
อย่าง
ดีๆบอก
เกียร์เกียร์เกียร์
มันขับอย่าง ยากกระโดด
โอ้ยม่วนกระดอก
จะโหลดขีดไปแล้วเลย
ลอย ที่ลอยมันยังว่าไปตาย
ยักเบิ่งให้แน่
เทพไทยมันหลิ่นโทรศัพท์บ่เนี่ยบ่
ไปยาก เก็บเอา
อืมเครื่องบินพ่อมันจะได้พ่อ
เอ้ ยสองตัวนี่นะ
เก็บไก่กินเลย
อะไรอะไรเอาเอาเอาพอได้เลยหนูมากล้วยแต่นับสิ
นะ
เอามันมาอีกแล้ว คนนี้เกี้ยวนี่
นั่นตัวหนึ่ง
พ่อสิเมื่อบ้านบ่
ตัวเดียว
เมื่อเหรอ มันเล่นฟอง
ข่อยได้สะเจ้ารถใหญ่เมื่อข่อยจะรถแดงเมื่อลงเครื่อง
ข้าว เก้าก็หนึ่งก็หนึ่ง
ยังอยู่
แล้วก็ตีเบสกันจ้า
ลูกเก่าอยู่ยัง ไม่ได้เปลี่ยนเลยอ่าอันนี้แบ่งใส่หนู อันนี้แบ่งใส่
เพื่อตุ้มูมากเมื่อมากหน้าแต่มันคิดมันได้เฮ็ด หาอะไร
เออตัวเก่าเบิดมือบ่ถ่ายคลิปก็ได้
ใครเป็นพวกกันนี่
มามันยาก
เออ
แต่ที่ลงก็ว่าถือ
วางเมื่อเอาหายเครื่องเลย
เออ
ที่ปวด ที่ได้ปวดขา
เอาพระเขาแล้วมีพ่อให้แล้วยังไงแต่ท่านเลย
เพิ่นน่ะบ่กินบ่ซันดอก
อ้าว
แต่ว่าประเพณีอ้าย
นั่นอยู่ครับ
หอดโมงเนาะ
ห้านสูงเลย คุ้มเพิ่น
เอาใส่ไปลูกจะได้ลง
แต่ละเทื่อแห้ง
ก็บอก
หอดหันไป
ลั่นอย่างเดียว โหกินกับสีอิ่มคือกัน เกลือหมักแห้งพี่น้อง
ลาไปหาเก็บเงินเด้อลูกเด้อ
สบายดีจ้า
เงินลูกป้าเด้อ
นี่ยายข้าวสารแข่งคนบอก
ยายเขาสาแข่งโคตรมือนี่อ้าวที่ลอกกับซิปตัว
ปีนี้ไปช่างบอกบอกคือปีก่อนเนาะปีนี้ฉันมาส้มซื้อกระดอกกระเดี่ย
มัน มันมันมานกว่าเก่าวะที่หลอกอะไร
ที่ลอที่ลอสิบตัว เอาไปที่ลอนะ ไม่ใช่แหละปลาสิ้นเฮา
โอ้โหเติมอะไรเลย
ได้อยู่วัด
ฮะ
ได้อยู่วัด
แล้วง่ายยังบ่ได้กินมาเลยว่ะ
กินบ่ได้บ่
เผื่อแล้วจะเรียกเรียกงานนะ
มันเป็นหยังคือหยอกกันกระโดดแข็งวะ
ไม่ได้ขึ้นเนาะ
ยอมกัน
เนี่ยเลย เอาไป
ห้า ห้า
นี่ไง
มาพุ่งเลือดออก
ไม่ยอมกันเลย เอาใส่ไหม
มาพุ่ง
ไป ปลา ตกแห้งแต่พี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยมาพุ่งเป็นอย่าง ไม่ได้ยอมเบิ่ง
ไปสิ
ไปไปบอกข้าเอ้ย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  เอ้ยมา เอ้ยมา
แล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมสิลงไปยายแล้วพี่น้อง สิบห่อ สิบ
อ๋อ
เดือนสิบก็สิบห่อ เดือนเก้าก็เก้าห่อพี่น้อง ตอนนี้แล้วแล้วบัดนี้มีแต่สิไปเฮ็ดกินบัดนี้พี่น้อง อันนี้แล้วแล้ว แล้วก็สิมามัดปากไว้
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว แต่ก็มามัดปากถุงไว้แล้วก็สิ ไปเฮ็ดกินใส่ผ้าขาวลงอีกพี่น้องผ้าหนึ่ง ฝนก็ตกน้ำท่วมเต็มอยู่โห เพื่อนแม่แก้วเศร้าเลย เดเศร้าแล้ว เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย